คือใครจะรู้ไหมว่าร่างกายเราขาดวิตามินเกลือแร่ เพื่อนเพื่อนคิดว่าเพื่อนๆรู้ปะฉันขาดสังกะสีอยู่ ฉันขาดแมกนีเซียมอยู่ หรือฉันขาดแคลเซียม หรือฉันขาด วิตามินดี อี เอ อะไรเงี้ย มีใครรู้บ้าง อ่ะเราก็ต้องไปไล่ดูนะว่า อาการไหนที่มันฟ้องว่าเพราะขาดแร่ธาตุหรือวิตามินตัวไหน แต่เอารวมๆเลยว่าอาการเหล่านี้สามารถบอกเราได้ว่าเราขาดอยู่หรือเปล่า ก็คือหนึ่งเรามีอาการ ป่วยง่ายป่วยบ่อย ป่วยง่ายป่วยบ่อย ไม่ค่อยแข็งแรง ใครไม่ค่อยแข็งแรงให้รู้ไว้เลยค่ะ ขาดสารอาหาร อ่าหนึ่งในนั้นก็คือวิตามินเกลือแร่ อันที่สองก็คือว่าเป็นคนที่ ระบบเผาผลาญไม่ดี แบบอาจจะอ้วนง่ายหรือบวมง่ายอะไรเงี้ย ก็คือวิตามินเกลือแร่ไม่ครบถ้วน โซเดียมเกิน อ่ะ อันดับที่สามเราอาจจะมีเรื่องของสุขภาพอะไรแปลกๆที่มันแบบ เลือดออกตามไรฟัน ปากนกกระจอก ตาแห้งบ้างล่ะ เอ่อ ผิวซีผิวแห้งบ้างล่ะ เออ ผมขาดบ้างล่ะ ผมร่วงบ้างล่ะ หรือมือชา เท้าชา ปวดเมื่อย อะไรเงี้ย ไอ้พวกนี้ก็เป็นอาการของการที่เรา ขาดสารอาหารดีๆอะไรบางอย่างที่เข้าไปเติมให้ร่างกายเราสมบูรณ์นะคะ เราอย่านิ่งนอนใจกับอะไรที่มันดูเล็กๆน้อยๆนี้อะเราคิดว่ามันเป็นเพราะวัย มันเป็นเพราะธรรมชาติที่ทำให้เราต้องเป็นไม่ใช่นะ คือเราขาดอะไรบางอย่างเราต้องไปหาแล้วเราก็ไปเติมนะคะ